เปลี่ยนชื่อเล่นเพื่อนใน Messenger ตามใจเราง่ายๆ ลองมาติดตามคลิปนี้ดูนะครับ ก่อนจะไปติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลูกหมูสตูดิโอให้ผมด้วยนะครับ วิธีการเปลี่ยนชื่อเล่นของเพื่อนใน Messenger นะครับ ให้เราเข้าไปในแอป Messenger ก่อนนะครับ แตะเข้าไปในแอป Messenger นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเลือกนะครับ เพื่อนที่ว่าเราจะเปลี่ยนชื่อนะครับ อย่างเช่นนะครับ ผมจะเลือกคนนี้ก็แล้วกันนะครับ คำว่าประภาสนะครับ เราจะเปลี่ยนชื่อได้ยังไงนะครับ ให้เรามาแตะตรงโปรไฟล์ของเพื่อนคนนั้นนะครับ แตะเข้าไปตรงโปรไฟล์นะครับ นี่นะครับ เข้ามาในโปรไฟล์แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราสังเกตดูบรรทัดที่สามนะครับ เขาจะเขียนว่าชื่อเล่นนะฮะ ตรงนี้แหละครับ วิธีการเปลี่ยนให้เราแตะเข้าไปตรงคำว่าชื่อเล่นตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ แตะเข้าไปตั้งชื่อเล่นตามใจเรานะครับ เอาตั้งแบบที่เราชอบได้เลยนะครับ คนอื่นจะไม่สามารถเห็นชื่อนี้ได้นะครับ จะมีเฉพาะเพื่อนที่เราเข้ามาแก้ไขตรงโปรไฟล์นี้เท่านั้นนะครับ ที่จะเห็นนะฮะ อันนี้อย่างเช่นชื่อเดิมนี้ผมจะเปลี่ยนออกก่อนนะครับ จะเหลือแค่แค่นี้นะครับ เสร็จแล้วก็แตะตรงตั้งค่าไปนะครับ ก็จะเหลือเพียงแค่นี้นะครับ ชื่อเล่นใน Messenger ของเรานะครับ ออกมานะครับ นี่นะครับ ก็จะขึ้นมาอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับ ก็จะเหลือแค่ตรงนี้นะครับ แล้วยังสามารถเปลี่ยนชื่อของเราได้ด้วยนะครับ ก็แตะเข้าไปที่เดิมนะครับ ตั้งชื่อเล่นของเรา เปลี่ยนชื่อเล่นของเราใหม่นะครับ อันนี้เพื่อนก็จะเห็นชื่อเล่นของเราใหม่นะครับ แต่คนอื่นจะเห็นเป็นปกตินะครับ ที่เรายังไม่ได้เปลี่ยนนะฮะ อันนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการเปลี่ยนชื่อโปรไฟล์เพื่อนใน Messenger ตามใจเรานะครับ เปลี่ยนตามแบบที่เราชอบนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลูกหมูสตูดิโอให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ